สวัสดีครับ ผมกอล์ฟ เมืองนํ้าดำนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยครับ โอ้ยกผิด ฝากถึงคนไทยเนาะครับที่มาเฮ็ดงานไต้วัน ตอนนี้คนไทยมาหลายนะครับ จากสถานการณ์ประเทศเฮามันก็หากินลำบากโควิดนะ ไอ้ศึกษาดีๆเด้อครับ ผู้ใดมาศึกษาให้ดีนะครับ บางคนมาได้เดือนสองเดือนขอกลับบ้าน เสียดายเงินครับ เสียเงินมา200,000เป็นแสน200,000เดี๋ยวสิได้มา ถ้าถามเรื่องรายได้มันก็โอเคกว่าบ้านเฮาเนาะครับ คือโรงงานที่ผมเฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็เฮ็ดจันทร์ถึงศุกร์ หยุดเสาร์อาทิตย์ เดือนหนึ่งก็30,000ขึ้นครับ 37,000 38,000แล้วแต่ถ้าบ่ออกโอ แต่เสาร์อาทิตย์คือหยุด แต่ก็บ่ได้เป็นจั่งซี้ทุกโรงงานนะครับ บางโรงงานก็บ่มีโอ ให้ศึกษาดีๆนะครับ ไผสิมา อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ คันอยากรู้เรื่องหยังในไต้วันครับ อิหยังที่ผมรู้ถามมาได้ครับ เดี๋ยว